สวัสดีครับทุกคนวันนี้บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนกรีฑาเป็นแฟนกีฬาไทย หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้ติดตามกีฬามาก่อนคลิปนี้คุณห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้มันคือหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไทยและอาจจะเป็นช็อตที่โลกต้องหันกลับมามองประเทศไทยแบบจริงจังอีกครั้งกับชื่อของเด็กหนุ่มวัยเพียง สิบแปด ปีคนหนึ่งที่ชื่อว่าบิว ภูริพล บุญสอน ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดเด็กไทยวัย สิบแปด ปีทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชิงแชมป์โลกต่อหน้าสายตาคนทั้งโลกและที่สำคัญเขาไม่ได้เข้ารอบแบบเฉียดฉิวหรืออาศัยโชคช่วยแต่เป็นการสับโหด ด้วยฝีเท้าแท้ๆปาดหน้าแซงนักวิ่งระดับพระกาฬจากแอฟริกาแบบจะๆชนิดที่คนดูต้องลุกขึ้นยืนทั้งสนาม ก่อนจะไปถึงภาพในรอบรองที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกเราขอพาทุกคนย้อนกลับมาทำความรู้จักกับเส้นทางของบิว ภูริพล กันศักดิ์นิดเด็กหนุ่มจากจังหวัดสุรินทร์ที่เริ่มต้นจากการวิ่งเล่นในโรงเรียนไม่มีลู่วิ่งมาตรฐานไม่มีรองเท้าราคาแพง แต่มีหัวใจที่รักการวิ่งและความฝันที่ใหญ่เกินวัยตั้งแต่ยังเป็นเด็กบิวแสดงให้เห็นถึงสปีดที่ไม่ธรรมดาครูพลายคนพูดตรงกันว่าเด็กคนนี้ ออกตัวแรงแรงปลายไม่ตกซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากมากในนักวิ่งระยะสั้น เมื่อก้าวเข้าสู่เวทีระดับเยาวชนบิวเริ่มสร้างชื่อจากการแข่งขันระดับเอเชียไล่ตั้งแต่ซีเกมเยาวชนเอเชียนยูธจนถึงรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีทุกสนามเขาไม่ใช่แค่ชนะแต่ชนะด้วยเวลาที่ทำให้โค้ชจากหลายชาติเริ่มจับตามองเด็กไทยคนนี้ไม่ธรรมดาและจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อบิวได้รับโอกาสลงแข่งในศึกกรีฑาชิงแชมป์โลกรายการที่รวมสุดยอดนักวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรของโลกเอาไว้ในที่เดียว รอบคัดเลือกวันแรกบรรยากาศตึงเครียดสุดๆบิวอยู่ในฮีทที่เรียกได้ว่ากรุ๊ปมรณะมีทั้งนักวิ่งจากจาเมกาแอฟริกาใต้สหรัฐอเมริกาและไนจีเรียทุกคนคือเจ้าของสถิติระดับประเทศทั้งนั้นแต่สิ่งที่ทำให้คนดูเริ่มอึ้งคือจังหวะออกตัวของบิวเสียงปืนดังปุ๊บบิวพุ่งออกจากบล็อกแบบไม่เป็นรองใครช่วง สามสิบ เมตรแรกเขาเกาะกลุ่มหัวได้อย่างมั่นใจก่อนจะเร่งสปีดช่วงกลางและเข้าเส้นชัยเป็นอันดับต้นๆด้วยเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต หลังจบฮีทคัดเลือกโซเชียลเริ่มพูดถึงชื่อบิวริฟบุญซันมากขึ้นคลิปออกตัวของเขาถูกแชร์ใน ทวิตเตอร์ X และที่ทออย่างรวดเร็วแฟนกรีฑาต่างชาติเริ่มตั้งคำถามว่าเด็กไทยคนนี้มาจากไหน ทำไมสปีดช่วงปลายถึงดีขนาดนี้หลายคนเริ่มขุดประวัติย้อนดูคลิปการแข่งขันเก่าๆและเริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่ฟลุกแต่มันคือของจริง เข้าสู่รอบรองชนะเลิศความกดดันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเพราะตรงนี้คือด่านสุดท้ายก่อนรอบชิงเหรียญทองบิวต้องเผชิญหน้ากับนักวิ่งจากแอฟริกาที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังและสปีดช่วงท้ายหนึ่งในนั้นคือเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกและแชมป์โลกเก่าอีกหนึ่งคนเกมนี้แทบไม่มีใครมองบิวเป็นตัวเต็งสื่อส่วนใหญ่จัดเขาอยู่ในกลุ่มม้ามืด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับสวนทางกับทุกการคาดการณ์เสียงปืนดังขึ้นบิวออกตัวได้ดีมากไม่ถึงกับนำแต่ก่อนอยู่ในกลุ่มหน้าช่วง ห้าสิบ เมตรแรกนักวิ่งจากแอฟริกาขึ้นนำตามสไตล์กล้ามเนื้อระเบิดทุกก้าวแต่พอเข้าสู่ช่วง หกสิบเจ็ดสิบ เมตรสิ่งที่คนดูเห็นเหมือนกันทั้งสนามคือบิวเริ่มไหลความเร็วไม่ตกแถมจังหวะการก้าวเท้ายังนิ่งมาก และแล้วช่วง ยี่สิบ เมตรสุดท้ายวินาทีที่โลกต้องจำบิวเร่งสปีดสุดกำลังปาดหน้าแซงนักวิ่งแอฟริกาแบบสายตาเห็นชัดเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองของฮีทด้วยเวลาที่เร็วพอจะการันตีตัวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ หนึ่งร้อย เมตรชิงแชมป์โลกทันทีสนามแทบแตกเสียงเฮดังสนั่นแม้จะเป็นแฟนชาติอื่นแต่ทุกคนรู้ว่าพวกเขาเพิ่งเห็นประวัติศาสตร์ กล้องถ่ายทอดสดจับภาพสีหน้าของบิวเขาอ้าปากหอบหายใจแต่แววตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและความดีใจแบบกลั้นไม่อยู่เขาหันไปมองกระดานเวลาก่อนจะยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณฟ้าเป็นภาพที่ทำให้คนไทยหลายล้านคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังจบการแข่งขันโซเชียลไทยระเบิดทันทีแฮชแท็กบิวภูริพลเด็กไทยไม่แพ้ใครหนึ่งศูนย์ศูนย์เมตรโลกพุ่งขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในเวลาไม่กี่นาทีแฟนกีฬาแห่คอมเมนต์นี่แหละของจริง สิบแปด ปีเข้าชิงโลกใครจะไปคิดยูเซนโบลต์เมืองไทยมาแล้วหรือเปล่า ขณะที่สื่อกีฬาต่างประเทศหลายสำนักพาดหัวข่าวตรงกันว่า Thailand Teenage Sensation Shocks the World อดีตนักวิ่งทีมชาติหลายคนออกมาโพสต์แสดงความยินดีบอกตรงกันว่าสิ่งที่บิวทำได้ไม่ใช่แค่พรสวรรค์แต่คือผลลัพธ์ของวินัยการซ้อม และสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเกินวัยโค้ชต่างชาติบางคนถึงกับให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเด็กคนนี้ได้พัฒนาต่อในระบบที่ถูกต้องเขามีศักยภาพจะยืนระยะในระดับโลกได้ยาวนาน และตอนนี้สิ่งที่ทั้งโลกกำลังจับตามองคือรอบชิงชนะเลิศ หนึ่งร้อย เมตรใครจะได้เหรียญทองแน่นอนว่าคู่แข่งยังคงเป็นตัวท็อประดับโลกทั้งจากอเมริกาแอฟริกาและแคริบเบียนแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือไม่มีใครมองข้ามบิวอีกแล้วทุกคนรู้แล้วว่าเด็กไทยคนนี้มีสปีดมีหัวใจและมีความกล้าที่จะสู้แบบไม่กลัวใคร สิ่งที่ต้องจับตาในรอบชิงคือการออกตัวถ้าบิวออกจากบล็อกได้ใกล้เคียงเดิมโอกาสลุ้นเหรียญมีสูงมาก เพราะสปีดช่วงปลายของเขาถือว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุด ในสนามอีกจุดคือสภาพจิตใจรอบชิงคือเวทีใหญ่ที่สุดเสียงเชียร์แรงกดดันและสายตาทั้งโลกจะถาโถมเข้ามาพร้อมกันแต่จากที่เราเห็นมาบิวเป็นนักวิ่งที่ยิ่งกดดันยิ่งนิ่ง ไม่ว่าเหรียญทองจะลงเอยอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้แล้วคือประเทศไทยมีนักวิ่งหนึ่งร้อยเมตรระดับโลกอย่างแท้จริงเด็กอายุ สิบแปด ปีที่ทำให้คำว่าช็อคโลกไม่ได้เป็นแค่คำพาดหัวแต่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราและนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในวงการกรีฑาไทย คืนนี้ทั้งประเทศจะหยุดหายใจไปพร้อมกันเราจะได้เห็นเด็กไทย ยืนอยู่บนลู่วิ่งเดี่ยวกับสุดยอดนักวิ่งของโลกและไม่ว่าเขาจะเข้าเส้นชัยอันดับไหนสิ่งที่บิวภูริพลทำได้ในวันนี้มันได้ชนะใจคนไทยไปแล้วทั้งประเทศ